ช่วงแรงบันดาลใจร่วมสร้างเมืองใจดี อีกตัวอย่างหนึ่งของแรงบันดาลใจร่วมสร้างเมืองใจดี เป็นครอบครัวที่ได้ชมรายการแล้ว มีความคิดที่จะลุกขึ้นมาร่วมปรับเปลี่ยนบ้าน เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวกและปลอดภัยเท่าเทียมกัน ตามหลักของการออกแบบเพื่อทุกคน หรือ Universal Design
ก็ที่อยู่ในบ้านตอนนี้ก็สมาชิกห้าคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ริบบิ้นพี่โบแล้วก็คุณยายค่ะ
พอได้ดูรายการเมืองใจดีก็ทำให้รู้จักคำว่า Universal Design เป็นเกี่ยวกับการออกแบบเพื่อทุกคนทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วก็มีความสุขมากขึ้นเพราะว่าอืม
อืม ใช่ ก็ด้วยความแบบเป็นสำหรับคนทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถ
เหมือนเราสามารถทำได้ คือเรื่องเบื้องต้นที่ได้ดูในรายการมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวริบบิ้นแหละ แล้วพอเราก็ได้ทำจริงๆด้วยมันก็ยิ่งเพิ่มความสะดวกความปลอดภัยเข้าไปใหญ่ อย่างเรื่องห้องน้ำนี้ก็แบบสำคัญกับที่บ้านเรามาก เพราะว่าแบบมีคุณคุณยายอะไรอย่างงี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถือว่าอยากทำหมดเลยเนอะทั้งแบบว่าทุกอย่างให้มันแบบว่า safety แต่ว่าเหมือนที่สมมติเราทำทำได้ง่ายกันมากๆก็คือไปซื้อมาติดเลยเนี่ยก็สัญญาณ
ใช่น่าทำ ค่ะ ใช่ อย่างสัญญาณฉุกเฉินอะ
สัญญาณดึง ก็คือเวลาคุณยายเข้าก็อุ่นใจนิดนึงว่าแบบว่าเออ
ติดง่าย ใช่ แล้วไม่ต้องเป็นกังวลมาก แต่ว่าก็ ก็ยังคงจะต้องเป็นกังวลอยู่ แต่ว่ามันช่วยเหลือ ได้เยอะเลยค่ะ เท่าที่ดูในรายการเมืองใจดีจะมีเหมือนการจัดหมวดหมู่ในตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็สนใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดูทำง่ายแล้วเราก็รู้สึกแบบมันมันใกล้ตัวเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตรงบันไดอะค่ะ เวลาถ้าเกิดว่าเราเดินเหินไปมาอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบตอนกลางคืนตอนมืดๆ เราอาจจะเดินแล้วแบบตอนที่เปลี่ยน step ขั้นโค้งหรือว่าเป็นจุดพักอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องเปลี่ยนระยะก้าว แต่บางทีเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าแบบมัน
ไฟอาจจะสว่างไม่พอหรือว่าแบบตำแหน่งเราบันไดอาจจะมองไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่พอดูในรายการแล้วจะมีเหมือนเป็นเทปกันลื่น
อืม
ก็อาจจะติดได้ทั้งที่มือหรือว่าที่เท้าอะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบพอดูแล้วด้วยความสะดวกอะไรเงี้ย ซื้อมาติดได้ง่ายๆเลยติดไว้บริเวณตรงขั้นที่จะเปลี่ยน
อืม
step อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยเหลือว่าแบบเออเราได้รู้นะ เหมือนเป็นจุดเตือนนะว่าแบบเราจะต้องก้าวแล้วหนูว่าสะดวกมากยิ่งขึ้นเลย
อืม อันนี้เหมาะกับที่บ้านมากคือนอกจากคุณยายที่จะแบบว่ามองไม่ค่อยชัดเจนแล้วเนี่ยก็คือตัวดีคนนี้เลยค่ะน้องสาวคนเล็กใส่ถุงเท้าวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยมันก็ช่วยทำให้แบบว่าไม่ลื่นได้
ค่ะ การทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอะค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายๆ
อืม
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพง
อืม
คือเหมือนแบบยิ่งใกล้ตัวเข้าไปใหญ่ก็ยิ่งสามารถหยิบยื่นทำได้ง่าย ถ้าเกิดว่าแบบคนคนได้รู้จัก Universal Design แล้วได้แบบหยิบนำไปใช้อย่างเงี้ย หนูว่ามันคงจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก แล้วก็ คงคงจะเกิดประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดจริงๆก็เหมือนแบบเป็นเมืองใจดีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนชื่อรายการ
ก็คงดีอืม
ถ้าเราทุกคนเกิดแรงบันดาลใจ และลุกขึ้นมาลงมือสร้างหรือปรับเปลี่ยนบ้านด้วยความใส่ใจ โดยคำนึงถึงความสะดวกปลอดภัย และความเท่าเทียมกันของทุกคน บ้านเมืองของเราก็จะเป็นเมืองใจดี ที่ทุกคนสามารถอยู่อาศัยร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างเท่าเทียมกัน